เฮลั่นกุ๊บกิ๊บบี้จุดธูปครั้งแรกกลางไลฟ์สดเข้าเต็มเต็มสองตัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชีและบี้ทัศภาคชี ทั้งคู่ได้มีลูกสาวด้วยกันสองคนได้แก่น้องเป่าเปา น้องเป่าเปอร์ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารัก น่าเอ็นดูทำเอาบรรดาแฟนคลับหลงกันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์บี้ทัศภาคใบ้หวยกลางไลฟ์สดโดยทั้งคู่ได้จุดธูป และได้เลข เก้าเก้าศูนย์ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นการจุดธูปครั้งแรกของทั้งคู่ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาเฮลั่น กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์บี้จุดธูปครั้งแรกก็เข้าเลยเต็มเต็มสองตัว โดยทางด้านกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าดอกจันอีกงวดเอสจาบี้มาวะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผ้าสามสีต้องเข้าละปะ สงสัยเทพชอบคนตลก ใครถูกหวยบ้างงงกลับมาซื้อในไลฟ์ TikTok เลย พรุ่งนี้บี้จะไปทำบุญเผื่อนะคะ ช่อง TikTok จีกับกิฟสิบห้า ไป follow ได้ใครสายช็อปจ้า แอท บี เอ็กซ์ เชอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวยบี้